โอเคนะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ แล้ว ไปไหน รีบ มา มียายอยู่พี่ยู โอเคนะแล้วก็โอ้ยพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว พอด นะแล้วก็ หาเนื้อเราจะกินเนื้อหมูดิบนะครับเพื่อ ประหยัดทรัพยากรธรรมชาตินะครับ โอเคนะครับแล้วก็ชึบชึบ ตอนนี้นะฮะแทนที่เราจะควรมีไอ้นี่นะครับอะไรอะ เราต้องเจอโคนะครับแต่นี้เราไม่เจอครับแล้วไม้ก็เริ่มหมดแล้วด้วย โอเคครับเผาไม้ไปก่อน โอเค เอาสลับกันอีก อ้าวจะสลับก็ไม่ได้สลับโอเคเก็บไปเล่นกันไปนะครับโอเคนะครับ ลงไปข้างล่างเลย เพื่อไปขุดหา Diamond this is Latin Sato ตึงตึงเอ้าตึงตึงเอ้าตึงตึงเอ้า โอเคนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว โอเคนะฮะก็ท่านผู้ชมอาจจะถามนะครับว่าทำไมผมถึงไม่ถ่ายช็อตต่อนะครับ มีอยู่พยางค์เดียวครับคุณลูกช่วยตอบนะครับ คุณลูกครับ และที่ผมไม่ได้คลิปมานานนั่นก็คือ ไมค์ขาดนั่นเองครับท่านผู้ชม เราก็ขุดไอรอนกันต่อไปเลย ฮะ ก็ถ่ายอยู่ อะไร มันคืออะไร เอ้ยแหลกแหลกเมาส์ โอเคครับเราจะขุดแบบนี้ โอเคนะครับเราก็ขุดกันไปเลย อ้าวขุดผิดบล็อกครับท่านผู้ชม โอเคครับขออภัยในความไม่สะดวกนะครับที่ห่างหายกันไปนานนะครับ หลังจากห่างหายกันไปนานก็มากันแล้วนะครับกับ รายการ PGZ นะฮะที่เราห่างหายกันไปนาน โอเคนะก็ เรามาจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ โอเคครับเจอกันใหม่บ้านหน้าครับสวัสดีครับโอเคนะฮะกลับมากันอีกครั้งหนึ่งสำหรับรายการ PGZ นะฮะเมื่อกี้ถ่าย fail ไปนะครับก็สร้างบ้านมาเยอะก็ถ่าย fail กันนะครับคลิปวิดีโอไม่ลงอะไรแบบนี้ผมก็ไม่มีทางแก้นะครับก็ ถ่ายแบบนี้ไปเลย
เดี๋ยวเด็กมันก็ถาม
เอาเลยนะครับวันนี้
แล้วจะบอกทำเพื่อ
เอาเลยนะครับ
ล่ะ
ได้มีคนกวนตีนเราเกิดขึ้นแล้ว แล้ว stick เราเก็บไว้ไหนเนี่ยโอ้ กล่องไม่เยอะหา stick ไม่เจอ เฮ้ยเสียงนี้มันน่าตบเกรียนแตกจุงเบยตบเกรียนแตก
ทำเขาได้หรือเปล่า
เองไม่รู้ซะแล้วว่าข้าโหดแค่ไหน
ไม่รู้เพราะไม่เคยเห็นโหดเลย
จะ
ส่วนใหญ่เห็นโดนบอดอะไร
โดนฆ่าอย่างเดียว
อะไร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  รู้ได้ไงรู้ได้ไง
เฮ้ย พี่บิ้นถามป้าปูได้กินข้าวยัง
แป๊บหนึ่ง
พอถามดิของเขาไม่ของเขาก็เคยมีค่าเนาะ11ตาย0อ่ะฮอนอ่ะ
ลาเขาไปทั่ว
ไม่ได้ลาดพออยากโกหกเขาจี้ตัวเอง
โอ้ไม่ได้ร้านอยากโก
อ่ะชอบโกหกคนอื่นนะตัวเอง
เอ้ย
ถามดิเขาไม่เคยล้าใครเลย
พระปูถามว่ามันแล้วไม่รอแม่มึงเหรอ
แม่บอกให้กินกับป้าปู
อ๋อเหรอ
มีเรื่องอยู่พี่ลูก
พอทำไมตอนเช้าพอไม่บอกพระปูอะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอแม่ก่อนก็ได้ รอแม่
อะอะไรอะไร อะไรวะ
เออเพราะอะไรชอบสับสนง่าย มาตบเลย
ตบอาจจะเด็ดก่อนดีไหม
ไม่เอากราฟ
เดี๋ยวก่อนขายปืนก่อนขายปืนก่อนเซลวิปอน
เอายังไง
ยังพี่ก็รีบจังเลย
ใส่
เออเพราะชอบเล่นคนอื่นว่ะ
เตรียมแทงแล้วสเตลไม่ได้แน่นอน
โอเคนะเราก็วางไว้ตรงนี้นะครับ ลูก พี่ฟินนะไม่เคยบางครั้งนะเล่นฟินอ่ะนั้นยังฆ่าได้ตั้ง11-0อ่ะเอาดิพี่ฟินอ่ะ
พี่ขาดได้64-2อ่ะ
เอาก็พี่ฟินเล่นก่อนนัดอ่ะ
4-2อ่ะ
เออ
ร้านอะไรพี่ลูกชอบมั่ว
<laughs>
มั่วพี่ลูกอะหาว่านัดร้านอะไรก็ร้านหมดอะอู้ นัดฆ่าด้วยตัวของนัดเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เยอะเลย
ไม่ใช่แล้วฟังเสียงดิ
มันเขาเสียงพี่ลูกอะ อะไรอะโอ้โหเราขุดมาเราเจอ
พวกนี้มันตอนแรก
iron นะครับ iron ไอ เล
มา
แป๊บนึง
มา
มาอะไรล่ะโอ้ชอบกินมาม่าไม่บอกเดี๋ยวต้มให้โอ้ ชอบ
อะไรคุยกับพอสใครคุยกับนัทอะ
เจเคได้ achievement แล้วทำไมวะ
เพราะอย่าเย็ดไอ้ ขอโทษครับ เพราะอย่าพูดคำแบบนั้นสิเจ
อ้าวพูดไปเอง
แป๊บนึงเดี๋ยวมา
เอ้ามาอีกแล้วสักพักหนึ่งก็ไม่มา
พี่ฟิล์มเป็นคนชอบโกหกไงพอด
นัดเพิ่งรู้
เขาเพิ่งรู้ไงเพราะเขาโง่ไงจบปะ
อ้าว ฝ่ายเอ้ย
แต่เขาสอบได้ที่ดีกว่าพอนะเขาสอบปีนี้เขาสอบได้ตั้งที่20
โอ้สอบได้อีสาม
ยอมรับว่าเก่ง อ้าวแต่เขาสอบตัดศูนย์ออกไปเขาสอบได้ที่อะไรอ่ะเอาได้เอาได้ที่2ไง
เอาเขาลบสองได้เท่าไหร่อ่ะเขาลบสองไม่ได้เท่าไหร่
ได้1ไง
เออใช่ไหมเห็นเนี่ยเขาได้เยอะกว่านั้น
ครับครับ
<laughs>
เออพอได้อะไรอ่ะทำคะแนนได้1เขายังชนะพออยู่นะเขาได้ทั้ง3คะแนน พอเดี๋ยวนี้พอต้องตั้งใจเรียนอ่านหนังสือนะได้แค่1คะแนนอ่ะ
อะไรอ่ะ อย่าเพิ่งมั่ว ฟังให้จบมันดิ อีก1 คะแนนเต็ม นั้นได้อีก3 คะแนนเต็มโอ้โหอันไหน
อะไรเขาชนะพอแล้วพอไม่มีสิทธิ์มากล่าวหาอะไรเขาอีก
เขามีสิทธิ์
โอเคเอ้ยไอ้บันไดบักคำนี่ อู้เราขุดมาเจอไอรอนกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้เป็นดวง
เมื่อคืนไม่ได้เป็นเหรอ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
โอเคนะครับเราก็มาขุดกันต่อเลย ไม่รู้ครับ
ขี้เกียจด้วย
บอกว่าเป็นเกมอื่นต่อคนนาน
โอเคนะเราก็ขุดกันไปนะครับ
ต่อคนนานแค่เสียบเข้าอ่ะ
ไม่เนี่ยต้องปิดเกมเลยน่ะถ้าเขาเกมอะต้องปิดเลย
ก็โทษทีนี้ถ้าอยู่ห้องเขาเขาถึงจะอาดนะ อ้าวได้มาแล้วเผาไอรอนต่อเลย เอาแล้วกล่องชาโคกล่องเก็บแร่ กล่องไอ้นี่ กล่องเก็บ
โอ้ยไม่ได้ใช้เครื่องนี้เนี่ยจะรู้สึก
รู้ไม่รู้สึกร้อนมาก
ไม่ต้องเล่น
เสียบปลั๊ก
ทบะ เป็นไงโหดไง พอด กินตอนนี้พอดอยู่บ้านใครบ้านพี่ฟินหรือบ้านพอด
บ้านพอด
จะ
จะอะไรล่ะ งงเลยสิว่าใครพูด แม่พี่ปีนพูดลูก
ครับ
จะบอก จะบอกพอดว่าพอดมันเล่นอยู่ป่ะเนี่ย
ไม่รู้ครับ
พอด
ไม่รู้หายไปไหนแล้วครับ
หายไปแล้ว จะให้เดินมาเอาไก่โอเคไม่เป็นไรลูก
ครับ ครับ ไม่ก็โอ้บอกกี่ครั้งแล้วกินยำกินยำ บอกกินยำโอ้
พรุ่งนี้แม่ไม่อยู่จะกินอะไรแม่อยู่ที่โรงแรมนู่นเลย
ก็พรุ่งนี้ไปนี่ไม่ใช่เหรอ อ้าวไม่ไปขอนแก่นเหรอ ไปวันไหนอ่ะ โอเคครับ ไปขอนแก่นไงลือ มีไรลือ แล้วพ่อมันหายไปไหนเลย อ้าวพอดหรือไปไหนอ่ะ ไปลุกชวนพ่อมันสิ โอเคนะท่านผู้ชม เราก็สามารถ ปลูกกับข้าวได้หลายอันตอนนี้เรามีแค่6อัน แล้วเราเก็บซีไว้ไหนโอเคครับท่านผู้ชมเราก็เจอซีกันแล้วนะครับโอเคนะฮะแล้วก็ เก็บนะฮะก็ครับเป็นของหินก็พอนะครับช่วงนี้ยาจกครับ ยาจกหินครับพอครับ โอ้ยไม้หล่นโอเคครับ โอเคนะท่านผู้ชมเราดูพอก่อน มา ก็ ไปแล้ว แม่ พี่ ฟินมาบอกว่า ให้